5,000 คนไม่ยุ่ง
อยู่แบบสงบมันจะสุข และอยู่ด้วยความรักก็ลื่นเริงมีชีวิตชีวาก็มีสุข
ค่ะ
แต่มันทำขั้นนั้นลำบากนักนะโยม
เนี่ยค่ะจะเข้าไปเนี่ยค่ะแต่หนูได้เข้าไปแล้วค่ะเป็นผู้บริหารกับเขาด้วยไปดูแลเนี่ยสามคนอีกคนหนึ่งเนี่ยก็จะ
ยังมีต่อโยม
ค่ะ
ยังไม่จบหรอก งานยังมีต่อ
ครับ
อย่าไปกังวลเลย
จะยุ่งไหมคะยุ่งมากไหมคะ ไม่หนูอยากมันยุ่งอ่ะมันเลยอยากจะถามว่าให้ทำยังไง
ก็หลวงพ่อบอกว่าไม่ยุ่งก็คือคนตาย อยู่กับคนตั้ง5,000 คน
เครียดเนี่ย
ไปยุ่งก็แพ้กันไป
ไม่เราสู้กับผู้บริหารมันลำบากนะก็เลย
ก็ยุ่งก็ไปก็แก้กันไปไง
มันจะต้องยังไง
ก็ถามหลวงพ่อที่ว่าจะยุ่งจะแก้ยังไงถามยุ่งก็ถาม
ยุ่งก็ยุ่งโยมมันจะแก้ได้
ยุ่งแล้วแก้ได้
ทำงานมันอดถูกอดผิดไม่ได้ก็แก้ไขขึ้นมา เพราะสมองคนเรามันมีขีดจำกัด ที่ก็ต้องตัดสินใจ อายุเท่าไหร่ครับ
63ครับปีวอกครับ63ย่าง64
คนละรอบกับฉันเลย
ปีวอกครับ
ที่บอกเหมือนกัน
เรารอไปหลวงพ่อ
777เนาะ
ก็ยังแข็งแรง ต้องสู้คนจะสู้
โยมกลัวอะไรเปล่า
ข้างนอกไม่กลัวฮะแต่กลัวใจตัวเองครับ
อันนี้สำคัญโยม ใจตัวเองนี่ถ้ารู้ไม่ทันนะ
ครับ
มันเสียได้ผม
ครับ
ต้องยืดหยุ่น
เพราะได้เคยศึกษาคำสอนของทางท่านหลวงปู่ดูลมาด้วยบ้าง พอดีเห็นท่านอาจารย์มีแนวคิด เรื่องความคิดเรื่องอะไรเรื่องจิตส่งออกนอกก็เลย มีความคิดว่า ก็ศึกษาในตรงนี้มาบ้างเล็กน้อยนะครับหลวงพ่อ ก็ช่วยทำให้เรามีความเข้มแข็งในตัวเราเองขึ้นมา จิตมันจะไปยังไงคิดยังไงเราก็ตามรู้สึกมันไปอย่างนั้นนะครับหลวงพ่อ
นั่นแหละเส้นทาง แต่พวกนี้จะรู้ได้โยมต้อง ทำสมาธิ คำว่าสมาธิเนี่ยไม่ใช่ นั่งหลับตาเนาะ ถ้าหลับตาเฉยๆนิ่งๆเฉยๆไม่ได้ สมาธิมันเป็นกระแส <coughs> เรียนรู้แห่งชีวิต เคลื่อนไปกับมัน ไม่ใช่นั่งหลับเนาะ
ใช่
สมาธิไม่ใช่นิ่งเฉยภาวนา เดี๋ยวหยุดภาวนาก็ไปคิดโน่นคิดนี่อย่างนี้ไม่ใช่ ต้องรู้เท่าทันความคิด ทุกๆความคิดทุกๆความรู้สึกของเรา นี่ตรงเนี้ยจะเป็นสมาธิ จะนั่งภาวนาจะประคุณเอ้ยขอให้บรรลุนั่นบรรลุนี่ไม่มีทางเลย เดี๋ยวต้องไม่อย่างวัดคาดคะเนก่อน คือ ไม่บอกว่ามันชอบหรือมันชัง อันนี้สมาธิ ไม่ได้สร้างขึ้นเองเนาะเคลื่อนรู้ตามความเป็นจริงสิ่งที่มันเราเป็น
ครับ ครับ
แล้วเคลื่อนไหวไปกับมัน นั่นแหละถึงจะมีพลังงานที่จะแก้ปัญหา บางทีเราก็ถูกบางทีเราก็ผิดบางทีก็เย็นไปบางทีก็ร้อนไปอะไรเงี้ย ความรู้สึกอย่างเงี้ย มันต้องจบที่เราทั้งหมดเลย อย่าไปจบที่พระเจ้านะ ให้พระเจ้าช่วยไม่ได้ เราต้องช่วยตัวเองก่อนแล้วมันจะ สำเร็จทุกอย่างอะโยม ยืดหยุ่นเยือกเย็น มีชีวิตก็ต้องให้มีชีวา เนาะ <laughs> อันนี้มัน เรื่องที่เราต้องรู้สึกตัวตลอด สรุปแล้วสมาธิคือกระแส แห่งการเรียนรู้ของชีวิต ไม่ใช่เพื่ออะไรเนาะสมาธิ เรียนรู้ตามไปเรื่อยๆ เบรกได้นะ หยุดได้ <laughs> อันนี้โยมเดินไปเถอะ ในโลกมนุษย์ในจักรวาลนี้อยู่รอดอยู่ ถ้าหยุดไม่ได้ไม่ได้นะ ต้องหยุดเป็น แต่จะโยมไปได้
ก็ยังมีความคิดที่อยากจะทำธุรกิจของบริษัทให้เขามีรายได้เข้ามา เพื่อเป็นการหล่อเลี้ยง พนักงานกลุ่มพวกนี้ขึ้นมา ด้วย อาจจะมีหาอาชีพอื่นเข้ามาเสริมให้ทางบริษัทนะครับ พอไปได้อยู่ใช่ไหมครับท่าน
ยังไปได้
แล้วขณะเดียวกันทางคุณนาเนี่ยก็แนะนำเรื่องการทำสหกรณ์ที่ทำให้คุณภาพชีวิตของเขานี่มีเงินออมในอนาคต อย่างนี้ก็จะเป็นแนวทางที่พอไปได้ใช่ไหมครับหลวงพ่อ
ไปได้โยม แต่โยมต้องเอาความรักใส่ไปกับงานด้วยเนาะ อย่าใช้ความร้อน ใช้ความรัก เพราะความรักเนี่ยทำให้โยม มีเกราะป้องกันหัวใจ ภายนอกและภายใน จงหยุดความกลัวให้ได้ ความวิตกกังวล ความสิ้นหวังอย่าง อย่าหวังเยอะ อย่าหวังเยอะแล้ว พลุงพลังไปแบบเฉพาะรายวันไปเรื่อยๆ แล้วมันจะจบเป็นรายเดือนรายปีนะ อย่าไปข้าม คิดข้ามเป็นเดือนเป็นปีเนาะ คิดรายวันไปเรื่อยๆฟังทันไหม
เหมือนกัน
ค่อยๆก้าวไปเรื่อยๆแล้วค่อยๆแก้ไปเรื่อยๆ ปัญหาที่ไม่ต้องแก้ปัญหานั้นไม่เก่ง ปัญหาต้องมีทางแก้ แม้ปัญหานั้นจะเก่งจะสวยจะงาม พอเข้าใจเนาะ
ใช่ เข้าใจ
กลัวที่สุดคือร่างกายโยมมันเจ็บมันป่วยเราสู้มันไม่ได้ แต่จิตใจเราเนี่ยเราฝึกได้ที่จิตใจ ป่วยก็มันมีจากความโลภความโกรธ เนี่ยป่วยหัวใจป่วยมันจะเดินไม่ได้ ถ้าใส่อารมณ์ความโลภเกิดอารมณ์ความ เกิด ความโกรธเกิดอันนี้มันจะไปไม่ได้เลย สองตัวเนี่ย จะเรียกโรคหัวใจ <laughs> เยือกเย็น ยืดหยุ่น
เหมือนก็บอกใจเป็นนายกายเป็นบ่าว
ตัวนี้เนี่ย มันป่วยเพราะไอ้โรค2ตัว3ตัวเนี่ย เอาความรักเข้าไป ใส่มันแล้วมันก็จะ ฟื้นฟู ชีวิตจิตใจให้ร่มรื่นแล้วมันจะมีพลัง ถ้าเอาความโลภไปใส่มันเอาความโกรธไปใส่มันแล้วมันจะอ่อนแอหัวใจ ใจที่มีความสุขคือหัวใจที่มีความรัก สรรพสิ่ง นั่น มันจะมีความสุข สุขจริงก็มีเงินทองอีกโยม
จริงครับ
<laughs> ทำสมาธิให้เข้าถึงขั้นนั้นแล้วโยมจะ โลกเป็นของเราละ ไม่ใช่เราเป็นของโลกเนาะ
ช่วงนี้อาจจะละทิ้งเรื่องนี้ไป
มัน
พอสมควร
โยมต้องพ้นให้พ้นให้ได้ ถ้าโลกเป็นของเราเราก็ ปลอดภัยถ้าเรายังเป็นของโลกเราก็ปวดหัว ชีวิตคือการเรียนรู้ทั้งหมดโยม เรามีชีวิตเนี่ยคือการเรียนรู้ รู้ถูกรู้ผิดรู้ดีรู้ชั่วเราต้องรู้ ไม่มีใครรู้เนาะเราต้องรู้เนาะถ้าคนอื่นรู้เราไม่รู้นี่ยังไม่เข้าถึง เราต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆ
รู้ทันจิตรู้ทันใจ
รู้ทันรู้เท่ารู้ทัน ต้องทุกๆความคิดทุกๆความรู้สึกเราก็ต้องเคลื่อนไปกับมันนี่แหละคือการเรียนรู้ของชีวิต ไม่ใช่รู้จากอ่านหนังสือเนาะไม่ใช่เนาะ หรือจากเขาบอกก็ไม่ใช่ต้องรู้เราสัมผัสเองเราจะเข้าใจเข้าถึงเยอะ สนุกดีโยมถ้าเข้าทางมันสนุก แล้วมันจะไม่เหนื่อย ฉันว่าโยมสู้อยู่แล้ว นิ่งเป็น <laughs> เบรกร้อนอย่างเดียว เบรกตัวเนี้ยตัวเดียวโยม ยืดหยุ่นไปเรื่อยๆโยมสำเร็จ
เดี๋ยวเรานิมนต์หลวงพ่อฉันก่อนดีไหมครับหลวงพ่อครับเดี๋ยวค่อยฉัน
ไม่เป็นไร พระอยู่เปล่าหรอ
เมื่อกี้ตัดต้นไม้อยู่ครับ ตอนนี้โยมเตรียมภัตตาหารไว้แล้วครับหลวงพ่อ
เออเอาไป
จะไป อาจารย์สุวิทย์ก็ยังไม่พอดีผมมาใส่รถตู้เข้ามาครับหลวงพ่อเลยไม่ได้เอารถมา รูปหลวงพ่อที่สร้างไว้ยังไม่ได้เอามาหลวงพ่อสั่ง